ขาว ขาวเอ้ยฮะ ขาวลุกเร็วลุกขาว ขาว เฮ้ยนอน นอนไม่ตื่นเลยเว้ย ฮะ นอนไม่ลุกเลยเหรอขาวฮะ ลุกมานี่เร็วเร็ว มานี่ลุกมา มาเร็วลุกลุกลุกกินข้าวยัง มาจับมือหน่อยเร็ว เร็วจับมือดิ จับมือดิเร็ว ตื่นดิตื่นดิ ฮะ ไอ้วันนี้สงสัยอิ่มเลยเว้ย หืม กินแล้วนอนอย่างเดียวเลย ฮะหืม หืม มันกระดุกกระดิกเลย ฮะ กระดุกกระดิกเลย ฮะ ตื่นเร็ว มา ตื่นดิ วันนี้เจ้าขาวทุกวันลุกขึ้นวันนี้สงสัยกินข้าวอิ่มแล้วนอน นอนหลับนิ่งเลย <laughs> เมื่อคืนสงสัยเที่ยวดึกอืม ไหนดูดิดูหน้าดิ ฮะ ไอ้หน้าหมานี่วะเนี่ยฮะ หน้าหมานี่ ฮะ ขาว ขาวหน้าหมานี่ เสียงกลัวกล้องไหม ฮะ กลัวกล้องเหรอ เดี๋ยวจะโพสให้นะเดี๋ยวจะโพสให้โซเชียลนะ ขาวไว้ โอเคแค่นี้แหละ